ตื่นเต้นนิดนึงมีคนข้างหน้าพี่ ยิงไปโอ้ยหัวแดงเถือกเวอร์กันไปปุยเวอร์กันไปเปล่า หลังจากที่พี่ฝึกฝนจากกับหมู่บ้านบางระจันมาพี่ต้องมีฝีมือขึ้นนะครับ ป๊าป้าโอ้ยเข้าหัวอีกแล้วไอ้สัตว์โคตรเวอร์ ป๊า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 โอ้ยหัวอีกแล้วเว้ย ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กับช่องKLUI FM กันอีกเช่นเคยนะครับน้องๆ หายหน้าหายตากันมานานนะครับผมกับ Free Fire กับการเปิดกล้องนี้นะครับผมเห็นเสยผมบ่อยๆแบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับเคียงครับเอาง่ายๆเดี๋ยวพี่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมทำไมพี่ถึงหายไปนะครับผมกับ Free Fire นะครับผมและก็ไม่ได้ stream ให้น้องๆดูนะครับผมก็คือมีแบบหมู่บ้านบางระจันนะครับผมมาที่ส่งเคอรี่ไปรษณีย์มาให้พี่ที่บ้านนะครับผมบอกให้พี่ไปร่วมรบช่วยนะครับน้องๆ เนี่ยดูจากทรงผมก็รู้นะครับผมแสกกลางนะครับมีแบบ อย่างนี้นะครับเนี่ย แสกกลางบางระจันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เอาง่ายๆคือพี่ไปรบนะครับผมพี่ไปรบช่วยหมู่บ้านบางระจันนะครับผมพี่ได้เกิดแบบ อุบัติเหตุทางขีปนาวุธ พี่โดนขีปนาวุธจากต่างประเทศนะครับผมยิงใส่พี่นะครับผมที่กลางอกนะครับผมดูจากแผลพี่ก็รู้นะครับผมเนี่ย อันนี้คือแบบโดนกระสุน M16 ประมาณ100 กว่านัดนะครับผมยิงเข้าตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าตรงเนี้ยนี่นะครับผมตรงนี้โดน RPG นะครับผมยิงเข้าแบบปุ๊บแต่ไม่เป็นไรไงคือพี่แต่ก่อนที่พี่จะไปอ่ะพี่ได้ลงฝังเหล็กไหลในตัวพี่ไว้ครับน้องๆพี่เลยแบบไม่เป็นไรมากพี่ได้สลบไปประมาณ ถ้าได้ไปจำความนะครับผมพี่ได้สลบไปประมาณ10 กว่าปี ใช่ไหมวะน่าจะใช่นะครับผมพี่สลบไปประมาณ10 กว่าปีนะครับผมพี่เลยไม่ได้มา stream หรืออัดคลิปให้น้องๆดูนะ Free Fire นะครับ แบบพี่สลบไปประมาณ10 กว่าปีพี่ฟื้นขึ้นมาปุ๊บพี่ก็นึกได้เลยว่าเฮ้ยคนดูรอพี่อยู่พี่ต้องรีบกลับบ้านอะไรประมาณนี้ พี่เลยต้องรีบกลับมาหน้าตาพี่ก็เลยต้องโทรมๆแบบทรงผมยาวๆแบบนี้นะครับผมไม่ต้องแปลกใจตอนนี้พี่ได้กลับมาแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะดูคลิป Free Fire อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยละกันนะครับผมเข้าเรื่องเลยละกันนะครับผมหลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไปนานนะครับผมคลิปนี้เราจะยังไม่ดูอะไรมากนะครับผม คือคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาแบบ สรรสร้างฝีมือพี่กลับมาให้ได้ก่อนนะครับผมมาหลังจากที่พี่ไม่ได้เล่น10 ปีฝีมือพี่จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยนะผมฝีมือพี่ว่าพี่ฝีมือพี่ยังตึงเหมือนเดิมแหละครับน้องๆใครที่ไม่เชื่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์และไปดูในคลิปกันได้เลยครับโอ้มาแล้วนะครับน้องๆผมไม่รู้ว่าบูมือคันมือไม้สั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้ซื้อปืนไปก่อน ฝีมือพี่ยังตึงเหมือนเดิมมีกระเป๋าใหม่โดนกระเป๋าใหม่ด้วยโอ้ย โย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  มาไม่ได้เล่นนานครับผมน้องๆมาดูกันว่าฝีมือพี่ยังเหมือนเดิมเปล่า เชียงผมส่งมาแล้วกันจันดีกว่าว่ะมา มันตื่นเต้นนิดนึงเฮ้ยมีคนข้างหน้าพี่ ยิงไปโอ้ยหัวแดงเถือกเวอร์กันไปปุยเวอร์กันไปเปล่า ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงเชียงผมใจไม่รุนเฮ้ยมันอยู่ข้างบน แป๊บนึงมันคานลงหรือเปล่าวะนี่ไง นี่ ทำได้ก่อน ปั๊บมันยิงพวกพ้องค่ะ หลังจากที่พี่ฝึกฝนจากกับหมู่บ้านบางระจันมาพี่ก็มีฝีมือขึ้นนะครับ ป๊าป๊าโอ้ยเข้าหัวอีกแล้วไอ้สัตว์โคตรเวอร์ ป๊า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 โอ้ยหัวอีกแล้วเว้ย เว้ยไอ้เหี้ยโคตรโตโคตรตึงอันตรายเลยจัดไอ้เหี้ย อยู่ไหนไม่อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนะวะอีกหนึ่งตัวอยู่ฝั่งนี้แน่ๆเลย ข้าเห็นเพื่อนข้าล้มแถวนี้ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ว่าเจ้าชุบกันแล้วนะ ไอ้เจ้าโคตรเวอร์โคตรตึงอะคุณดู ยังไงเจอแล้วโผล่มายืนล่อมันเป็นเชิงยืนล่อครับจังหวะนี้นี่นั่งล่อป๊อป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 โอ้ย มันจะตึงเกินไปหรือเปล่าฝีมือยังไม่ตกนะครับเนี่ยโอ้ย สมหล่อเกมเมอร์ยังตึงเหมือนเดิมเอาง่ายๆถือราชา Free Fire มันคงจะเป็นพี่คนใหม่แล้วแหละจริงๆหลังจากที่เราใช้ดาบรบมาเป็นเนิ่นนานนะผมเราจะหยิบปืนจับกระบอกปืนหน่อยดู ใครที่อยากให้พี่สอน step ก็ไปดูได้ที่เพจ Facebook นะครับผมสมหล่อเกมเมอร์ stream Free Fire ใครอยากดูพี่เล่น Free Fire นะครับผม เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยปั๊บโอ้โหแม่งไม่โดน ปั๊บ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 อุ้ยทางนี้ไม่มีลงก่อนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยคณะโดนยิงคณะโดนยิง สมหล่อโดนยิงจ้าช่วยด้วยจ้า เดี๋ยวข้าจะไปขึ้นข้าต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนข้า ข้ามีน้อยหนาข้ามีขีปนาวุธลูกนึงนี่หว่า เอาง่ายๆโอ้โหย สวยเพื่อนสวย ขีปนาวุธลูกนี้มันต้องช่วยข้าได้แน่ๆนั่นไงปาไปแบบล้มเป็น10ครับศัตรู ปั๊บแต่มาก่อนปั๊บกระโดดปาซ้ายปัดขวา ไว้ โคตรตึง มันจะเกินไปป้า หัวทุกเม็ดอ่ะเอาง่ายๆเถอะ วิชาที่ข้าร่ำเรียนมาจากหมู่บ้านบางระจันก็ไม่เสียหายนี่หว่าคนดู พี่จะบอกไว้เลยนะครับผมตอนที่พี่ไปหมู่บ้านบางระจันนะเอาง่ายๆพี่แบบเป็นตัวแบกมากเป็นตัวลุกเป็นตัวหมากระจันอะไรแบบโคตรแบบประมาณเราวิ่งผ่าดงกระสุนนะครับน้องๆแบบใช้มีดอะใช้มีดแบบยาวๆซามูไรอะง่ายๆเถอะปาไปอะพี่ปาไปอะปุ๊บอะ แทงสอดไส้ศัตรูแบบประมาณแบบปาทีเดียวได้มัน10 คนเอาง่ายๆเนี่ยแบบ ไม่อยากจะเมาอยากจะพูดสักเท่าไหร่หรอกเออเอาจริงๆมันตึงเกินไป ปั๊บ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 ตั้งกระบอกไปก่อนเนี่ยมันเป็น step นี่ฝั่งนี้ ต้องอยู่ฝั่งนี้ให้เพื่อนพ่อก่อนค่ะนี่ตาย เว้ยมา โอ้ ข้าตายโอ้โห โอ้โห ทนายเจ้าแบบโอ้โหมันไม่ได้การไม่ได้การเลย ต้องให้แบบสมหล่อนักบาลจันต้องสอน มา เดี๋ยวข้าจะสอนให้เจ้าดูเจ้าจงจับตาจับตูดดูข้าไว้ซะนะ เพื่อน มา ลุย อยู่รวมกันไว้แก้วหรือเพื่อนแก้ว อันดับแรกเราต้องหาตำแหน่งดีๆเล็งป้องยัง หาตำแหน่งดีๆป้องเปิดไอ้เว้ยโกโก้กลัว เมื่อกี้โดนไป1 เม็ดนะฮะผม มา ป้องโอ้โหไม่โดนได้ไงเมื่อกี้เนี่ย ปั๊บปั๊บมันต้องโผล่มารูนี้ ต้อมโดนไป1 เม็ดเป็นไง ล่วงหนึ่งโอ้โหโคตรเวอร์โคตรตึงนี่แหละครับผมสไนโนหนึ่งที่แท้ตูที่แท้จริง มันจ่อยวอค่าต้องปาหนาๆไปก่อนจังหวะนี้มันต้องล่วงแน่ๆตัวเนี้ยกระโดดไป ตรงนี้ อุ้ยข้าจะโดน แม่เจ้าเอ๋ยช่วยข้าด้วยมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ก็กลัว ว้ายว้าย ว้ายมันจะมาฝั่งนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้แหละข้าต้องเก็บอาวุธเยี่ยงนี้ก่อน ข้าไม่มียาจะสู้คนอื่นแล้วครับตอนนี้ครับ อยู่ไหนวะ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าอยู่ข้างบนนั่นไงไอ้นี่มัน ห่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวข้าต้องตามด้วยปืนนี้ล่วงไปครับ ข้าได้ยินเสียงฝีเท้าฝั่งขวาข้า ข้าจะตายใครตายไม่ได้ลูกเบียร์ข้ารออยู่ โอ้ยเพื่อนเขาหมดแล้วเพื่อนเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้วเพื่อนมันมาแล้วจ้าเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยข้าด้วย โอ้แม่นางน้อยไม่ช่วยข้าเลยอ่ะ โอ้โหแม่นางน้อยโอโซนไม่ช่วยข้าเลย ข้ายิงเข้ากระบาลมันเต็มๆแล้วเมื่อกี้เนี่ย ปั๊มป้อม สวยสวยมากอย่างนั้นแหละข้าคิดว่าเจ้าได้ข้าเลยเสียสละให้เจ้าสวยเอาง่ายๆต้องจบเกมแล้วนะครับนั้นๆไม่วงไม่ไหวแล้วต้องจบเกมในที่สุดแล้วมาไม่ต้องยืดเยื้อเวลาอะไรละ ได้เวลาที่เราต้องจบเกมกันแล้วนะครับ เอาไปเลย 4-1 มา ปั๊บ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 วิ่งมาฝั่งซ้ายมีคนตรงนี้ย่อไว้ก่อน รอซื้อนางไงมันเป็นการล่อซื้อนะครับน้องๆอุ้ยตรงนี้3ตัว คันไหวแล้ว มันจะวิ่งมาหาข้าข้าต้องคว้าน้องหน้ารอจังหวะนี้แตกพอดี ล่วง อุ้ยฝีมือข้ายังอยู่ยังนี่หว่าไอ้เหี้ย ล่วงอีกหนึ่งโคตรเวอร์โคตรตึง วัดกันไปเลยวัดกันไปเลยมากันไปเลยมากันไปเลยจอดเลยครับ มา ไอ้วอเจ้ากับกระสุนข้าเยี่ยงอะไรจะโหดกว่ากัน เดินไปจียิงอีกแล้วอะครับเมื่อกี้พี่ไม่ได้คนโดนกระสุนยิงนะเมื่อกี้เนี่ย พี่โดน RPG ยิงเขาที่ขั้วหัวใจ ลึกสุดขั้ว ข้าต้องหยิบปืนแบบ MP40 มันเป็นปืนที่ยุคดึกดำบรรพ์เขาใช้กันนะผมช่วงศตวรรษที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผม นี่แบบหยิบปืน MP40 แบบโคตรฟงโคตรเฟี้ยว ข้าต้องจัดการมันแบบภายในแบบ ช่วงเวลาสั้นๆมาจะไม่ยืดเยื้อแล้ว ข้าคาดการณ์ว่าตอนนี้มันน่าจะเน็ตหลุดนะครับ อยู่ตรงนี้ มาตรงนี้ ไม่นงไม่เน็ตหลุดไม่เน็ตหลุดแล้ว เฮ้ย ข้ากลัวยิ่งนัก ตาย โอ้โหแม่ข้าลืมไปครับมีไอ้บอลแล้วอ่ะโอ้โห ข้าตาย โอ้สมหล่อนักบางละจันตาย ไม่เป็นไรยังมีเพื่อนข้า โอโซนเพื่อนข้า เจ้าจงสนองมันซะ สวยอย่างนั้นเลยเพื่อนข้า อย่างนั้นเลยเพื่อนข้า เพื่อนข้าเอ๋ยเพื่อนข้าเอ๋ยเพื่อนข้าเอ๋ยโอ้โห เพื่อนข้าเพื่อนข้า เจ้าไม่นะไม่ โอ้โหแม่ง3-3แล้วนะครับน้องๆตอนนี้นะครับ พี่ต้องแบบเปิดลงล่างทองล่างทองสมหล่อเกมเมอร์มาซะแล้วเนี่ยมา ประเด็นคือทีมข้ามีแต่เยี่ยงหญิงทั้งนั้นเลย มันไม่มีแม่ผู้ชายทั้งนั้นเลย ดังนั้นข้าต้องออกเสนอหน้าปกป้องแม่งเยี่ยงหญิงของข้า มา เฮ้ยไปอยู่ไหนอะ มันยิงจากข้างบนนี้ข้าต้องปาระเบิด RPG ไปก่อน ปาไป ไม่โดน อุ้ยแม่งอุ้ยไม่เอานะเพื่อนข้าได้ตายไป2 ตัวแล้ว อุ้ยเหลือข้าแม่งคนเดียว โอ้โหยข้าจะรับมือไหวไหมล่ะครับเนี่ยอเจ้ายังไงข้าเจอแล้ว ข้าเจอแล้ว อุ้ยเชื่อมันอุ้ย ข้าไม่ไหวแน่ๆเลยป่ะ ไปหนึ่ง ขอลงคาถาก่อน ปั๊บคาถามาลายาอยากเฮ้ยเฮ้ยว้าย ว้ายของครอบครัวเจ้าทำข้าเลย ว้า ข้าโดนยิงตาย โอ้ จากที่ข้าจะชนะ ข้าโดนพลิกเกมทั้งนั้นเลย ก็นะครับน้องๆนะครับผมคุณดูนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปแรก หลังจากที่เราไม่ได้กลับมาเล่น Free Fire เป็นระยะเวลา10 ปีที่พี่ได้ออกรบกับหมู่บ้านบางระจันนะครับผมพี่ได้กลับมาแบบ ทดสอบฝีมือตัวเอง พบว่าฝีมือพี่ยังแบบ ยังอ่อนได้อยู่นะครับผมแต่ก็มีส่วนตึงนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวพี่จะได้กลับมา stream Free Fire นะครับผมใครที่อยากดู stream Free Fire พี่สนุกสนุกมันๆนะครับผม ทุกวันวันละ1 ชั่วโมงนะครับผม1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมใครที่อยากดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และไปติดตาม ไลฟ์สดพี่ได้ที่ เพจ Facebook สมหล่อเกมเมอร์นะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นี่เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เป็นเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย